มีร้านกาแฟเป็นรถแคมเปอร์มีครับโอ้โหสุดยอดนะ รู้สึกจะมีที่กางเต็นท์ก็มีนะฝั่งเนี่ยนะ เป็นของเอกชนตรงไหนไม่รู้เขามีคนรีวิวอยู่นะ ด้านนู้นหรือเปล่าหรือว่าฝั่งนู้น สำหรับกางเต็นท์พวกมีไฟมีอะไรให้เป็นของ เอกชน นี่ต้นมะขามนะ ถ้าไม่มี ไม่ชอบไปนั่งเป็นโต๊ะก็นั่งอย่างเงี้ยใต้ต้นไม้นี่ก็มีชิวๆนะนั่งแคมปิ้งเย็นๆไม่เย็นละร้อน แต่บรรยากาศใต้ร่มไม้มันก็ ไม่ถือว่าร้อนมาก มันต้นมะขามต้นอะไรเนี่ย วันนี้ต้นมะขอต้นนี้นี่มะขอป้าเนี่ย เดี๋ยวไปหาที่จัดอาหารตอนเที่ยง
น่ากิน ย่าง
ไก่ย่างคอนบุรีครับ อู้ ว่าต้องใส่ไฟมันก็ห่อนด้วยนะ <laughs> เอายายเนาะ ส้มตำแซ่บๆ
ก็เรื่องตรงนี้มันสุดเลย
ห้องน้ำ5 บาทตรงไหน
นั่นน่ะ
แล้วลงฝั่งนู้นดีกว่า
ลงตรงไหน
ฝั่งนู้น
ลงได้นี่กันเขานี่ก็ได้
ตอนนี้ก็ได้เนี่ย
จ้าเขาตรงนี้ก็ได้นี่ตรงต้นไม้นี่
ถอยมานี่ก็ได้หรือเขานู่นก็ได้ออกนู่นเลยก็ได้
เขาตรงนี้ก็ทะลุนู่นเลยค่ะ
เรามีเสือไหมเนาะ เราไปกางไฟคิดตกปลาริมน้ำก็ได้ ไม่มีคนมาฝั่งนู้น
ข้าวเหนียวก็มีด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวเขามีอยู่ ส้มตำยายจะขายตรงนี้ มีชุดว่ายน้ำมาไหมเนี่ย โน
ไม่รู้
ก็บอกมาทะเลก็ไม่เตรียมมา
มาลงทะเลค่ะ
เออหาดจอมทอง
ไม่ตกปลาเลย
ไหน
ตกปลาเลย
อ๋อก็อยากมาเที่ยวทะเล
จอมทอง
ทะเลโคราชทะเลน้ำจืด
มากี่คนค่ะ
4 คน
อีกคนนึงนอนอยู่
ฟังนู่นมีลม
ไม่มีกันตกเลย
ร้อนตกเลย
หาดจอมทองครับ ก็อยู่ที่เขื่อนมูลบนนะครับ บรรยากาศเหมือนทะเลเลยนะ ก็เคย มาครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่น้ำเยอะๆตอนนี้ก็น้ำแห้ง ช่วงเดือน เมษาปลายเดือนเมษานะ ก็จะมีพวกที่นั่งให้กิน ร้านอาหารก็มาจัดซุ้มแบบนี้ บรรยากาศหน้าร้อนเนาะช่วงนี้เขาก็ ข้างบนก็มีของขายพวกปลาเผาพวกอาหารตามสั่ง ยาวไปตามนู่นเนาะ รถลงมาจอดข้างในข้างล่างได้เลย ก็จะมีม้าให้นั่งกินนะสั่งอาหารมานั่งกินแล้วก็ลงเล่นน้ำมาเด็กๆตรงนี้น้ำใสดีนะ เขื่อนมูลบนครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองเอาเบ็ดมาตกดูครับมันจะได้ไหมสู้ความร้อนได้ไหม ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายโมง นี่ตอนนี้ ซื้อส้มตำนะกินข้าวเที่ยงกัน แดดร้อนครับเอาอุณหภูมิตอนนี้ก็ ร้อนมาก เดี๋ยวหาที่นั่งกินข้าวกันครับ